เออว่าแล้วก็ ออตึงไปไซต์งานต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
การไปไซต์งาน
อืม
ต้องกลับมาที่ประเด็นก่อน การไปไซต์งานคือเป็นขั้นตอนหนึ่งของการทำงาน ในกระบวนการว่าจ้างมัณฑนากรหรือดีไซเนอร์ การไปหน้างานคือการไปตรวจหน้างานเพื่อดูสเปค
อืม
วัสดุการ ที่ช่างทำตามแบบไหม ตกหล่นไหม
อืม
มีปัญหาไหม แล้วก็ schedule ตามหน้างานเป็นยังไงบ้าง อันเนี้ยคือส่วนหนึ่งสำคัญ ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญในเนื้องานของ
นักออกแบบเลยอืม
นักออกแบบเลย อ่า มันไม่ต้องการเตรียมตัวนี่คือมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของดีไซเนอร์คนคนนั้น เพราะฉะนั้น จะ ไม่ว่าไปเพื่อเดินเล่น หรือจะไป เพื่อดูหน้างาน มันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวดีไซเนอร์คนนั้น
อืม
วาง point ตัวเองยังไงในจุดสำคัญ อืม
แล้วจำเป็นไหมที่ว่าทุกครั้งที่ไปไซต์งานเนี่ยจะต้องโทรบอก
ไม่
เอ่อคนหน้างานก่อน
ไม่จำเป็นที่
เออไม่จำเป็นใช่ไหม
ไม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องแจ้งหน้างานว่าเรา
ไปวันไหน
ไปตรวจไปวันไหน
เออ
เพราะว่า มันเป็นหน้าที่ของทางผู้ว่าจ้างที่ได้จ้างเรา เราเป็นหูเป็นตาให้กับทางผู้ว่าจ้างเพื่อเราไป
อืม
เป็นการทำงานร่วมระหว่างผู้รับเหมากับดีไซเนอร์เพื่อให้งานออกมาเป็นไปอย่างสมบูรณ์และเป็นไปตามแบบ
อืม อ่า
อ่า หรือตามเงื่อนไขที่ได้ตกลงกับทางผู้ว่าจ้างไว้
กันไว้เออ อืม
นี่แหละครับคือการไปหน้างาน
อืม อืม
อ่า ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญอีกอันหนึ่ง
ทีนี้จะถามว่าแล้วทุกครั้งที่ไปเราต้องทำเอกสารเป็น working progress ไหมหรือว่าจะเป็นการถ่ายภาพส่ง message ให้ผู้เจ้าของโครงการอ่ะ
อา คือ อันนั้นมัน
ต้องทำไหม
ขึ้นอยู่กับว่า
เออ
มันจะแยก point แล้ว ถ้าคุยกันถึงด้านนี้ อ่า ถ้าเป็นงานสเกลเล็กก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไร แต่ถ้าคุณไปอยู่ในบริษัท
อืม
องค์กรใหญ่ที่เป็น consult
อืม
อันนั้นน่ะคือจะมีเรื่องของ paper มีเรื่องของการทำรายงาน องค์ประกอบ
อืม
อ่า ซึ่งเป็นบริษัท consult อีกทีหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าเราพูดในบริบทนี้ก็คงจะอยู่แค่ในการว่าจ้างดีไซเนอร์ทำในสเกลไม่ใหญ่นัก
อืม อืม
อ่า นี่แหละครับ
อืมอืมอืม
ก็ถือว่าการไปหน้างานนี่ก็ ไม่ใช่ไปเดินเล่น
อืมอ๋อใช่
ครับ ๆ
แล้วบางครั้งเนี่ย ในกรณีที่ทางผู้รับเหมาโทรมาว่าเจ้าของบ้านน่ะเขามีการแก้แบบ หน้างานอย่างเงี้ย อืมที่ไม่ตรงตาม แบบก่อสร้าง
ซึ่งเรา
ออตึงแก้ไขยังไง
ซึ่งเราจะต้องประสานงานกับ ทาง เจ้าของงานก่อน ในการพูดคุยว่ามีการปรับแก้อะไรไปบ้าง
อืม
แล้วมันไปกระทบอะไร ผลเสียกับหน้างานบ้าง
อืม
รูปแบบงานจะเสียไหม
อืม
หรือว่ามีค่าใช้จ่าย อันเนี้ยมันก็ต้องแจ้ง แล้วมีการพูดคุยประสานงานกันอีกทีหนึ่งครับ
อืม ก่อนที่จะมีการแก้ไข
ถูกต้อง
ถูกไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม แล้วแล้วถามอีกจุดหนึ่งแต่สมมุติเจ้าของบ้านเขาไปหน้างานพอดีเนี่ย เขาไปคุยกับผู้รับเหมาเนี่ย เขาจำเป็นต้องแจ้งให้นักออกแบบรู้ไหม
เอ
ไอการเปลี่ยน่แบบหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ ซึ่งจริง ๆ ตามกระบวนการแล้ว ทางเจ้าของงานจะต้องแจ้งให้กับผู้ออกแบบในการที่จะเปลี่ยนแก้ไขแบบหรือปรับ ปรับแก้ไขหน้างาน เพื่อจะทำให้การทำงานมันไม่ข้ามขั้นตอน
อืม
แล้วทางผู้รับเหมาก็จะไม่สับสน
อืม
อา เพื่อ เพราะ ทางผู้ออกแบบก็จะเป็นคนกำหนดแบบ กำหนดขั้นตอน หรือดูเรื่องของงานช่างให้อยู่แล้ว
อืม
อืม
โดยรวมแล้วเนี่ย การไปไซต์งานก็น่าจะประมาณนี้ใช่ไหม มีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหม
เอ่อ การการไปไซต์งานก็รวม ๆ มันอยู่เท่านี้ แต่จริง ๆ มันจะมีรายละเอียดมากกว่านี้ปลีกย่อยอีกเยอะครับผม
ปลีกย่อย อืม แล้วก็จะมาแบ่งปันนะ
ครับ ๆ
ในขั้นตอนต่อไป
ครับ
ในหัวข้อที่เพื่อนๆอาจจะเม้นเข้ามาหรือว่าเราคิดกันได้เองเนาะจากปัญหาที่เราเจอในงานแล้วก็มาแบ่งปัน
ครับผม
ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ดีไหม
ครับ
อ่ะ รู้ทันรับเหมากับพี่โอปนันท์แล้วเจอกันในคลิปถัดไป